เขาก็อยากคือกันนี่นะอาร์ต
ตา
อาร์ตกินน้ำไหมอาร์ต
ตายไหน ตา มึมมึม ยายอยู่ใส่ยาย ยายจ๋า
ยายบ่สำบายยายไม่สบา
ยายจ๋าบ่สำบายมื้อนี้
ย
ยายจ๋าอยู่พุ่นยายจ๋า
กับกับ
จับแจกแจกแจก
กับกับ ปะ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 
ปอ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  เออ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  ค้นขา
อย่าไปกวนยายให้ยายนอนมายายบ่สำบาย มา
ให้ยายนอนให้ยายนอน
คันเอาเจอได้แค่ว่าเกินสองชั่วโมงทำเดี
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
จุบอาน้ำจุบอาน้ำ ไปเตะบอลบ่ ไปบ่ บ่จะมาจะมาอุ่มสองคนตายพอดีตัวหนู ดียังดี
บ้านได้ปิด ได้ถ่ายรูปขอขอบคุณมากๆครับคุณแม่ครับ
เอาก็ไปอ่านกินของเขาเนาะ
สิบ่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ติเป็นหยังคือว่าอั่น บ่คือในโทรโอ้ย
เป็นถ่วงยังสีอยู่
เพิ่นสมบ่มีตา
เอาเพิ่นบ้าน ตัวจริงคือตัวหน่อยๆนึงแล้ว
อึ ผมผมอย่าหยุ่มอึอึอึดึงอึเออ
จะเฮ็ดอ่ะบอกจะเฮ็ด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 นา
เออเออ
เออเบิ่งจะเฮ็ดอาร์ต
เพิ่นโทรมาหาแล้วมื้อนี้
โทรมาแล้วบ่ เว้าบ่
เว้าอยู่ บ่เว้าดอกมันจมอิหยังบ่ อันจริงหึหึ
ที่หยังวะ
พอไม่แตนไม่แตนก็สิอึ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  จกตา อึ อึเออ
ฮะ อ้าวคุณนี่ไปบัดนี้
อ่ะบ๊ายบาย บอบ๊ายบายทั้งสองคนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาไปไป บายบาย
เอาจบหรือยัง
กับ
ขี้เดียดบอก ไปไปไปได้ก็ไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ากินเขาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
พูดไปแล้ว
มามา ยับอืม
หายไปๆนะคะขอบคุณครับพี่น้องครับ เบิ่งนะ
กินน้ำยายไว้
มาทันถ่ายสดๆหัวก็ไล่ จมเด้น้องไพ่นี่จม จมดีครับ แชร์แล้วนะคะขอบคุณครับ